สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนหลังเห็นการเล่นของชนาธิปในทีมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่หลังจากเปิดฤดูกาลมานะครับพีเจของเราเนี่ยก็ได้ลงเป็นตัวจริงติดต่อกันถึงห้านัดแล้วนะครับผมถือว่าโค้ชของทีมนี้เนี่ยมีความเชื่อใจในตัวของพี่เจของเราเนี่ยสูงเลยทีเดียวเลยนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้แอสซิสต์หรือว่าได้ทำประตูนะครับแต่ก็ช่วยให้ทีมเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดีได้พอสมควรเลยนะครับผมเพราะนี่เนี่ยก็คือทีมใหม่นะครับ เอาจริงๆเนี่ยการปรับตัวเข้ากับทีมใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากเลยทีเดียวนะครับ แต่เท่าที่ผมดูในการเล่นของพี่เจของเรานะครับผมก็คิดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าเพื่อนในทีมเนี่ยจะยังไม่ไว้ใจยังไม่เชื่อใจที่จะส่งบอลให้เขาสักเท่าไหร่นะครับ ก็เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของเวลาเนาะก็ต้องมีการเชื่อใจกันมีการสนิทกันเพราะว่าเราคือคนนะไม่ใช่เครื่องจักรกันเนาะมันก็ต้องใช้เวลาปรับตัวนะครับผม ก็เพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงหรือเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมเต็มที่ได้เลยนะครับเอาละครับนั้นเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันลองดูบ้างนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างหลังได้เห็นการเล่นของพี่เจของเราแล้วไปลองฟังกันเลยนะครับไปฟังกัน มาที่คอมเมนต์แรกนะครับ ระดับของเขาเนี่ยควรไปยุโรป แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมชาวเวียดนามเนี่ยถึงต้องหัวเราะความคิดเห็นของฉันนะ ความคิดเห็นถัดมา ผู้เล่นระดับสุดยอดจากเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นคอมเมนต์ของชาวไทยที่มาคอมเมนต์ดักเอาไว้นะครับ กวงไฮแห่งประเทศไทยจากนั้นนะครับก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับผม ล้อเล่นกันเสมอ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในเวียดนามทุกคนรู้ว่าชนาธิปเนี่ยเหนือกว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันเป็นชาวเวียดนามเราเป็นแฟนบอลที่รักทีมชาติของเราแต่เราก็ยังคิดว่าเนี่ยชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผมเหนือกว่าแต่ต้องการเวลาเพิ่มในการปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของทีม คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ฉันไม่รู้ว่าชนาธิปเนี่ยไม่เหมาะกับการเล่นของทีม หรือเขาทำลายสไตล์ทีมหรือไม่ ฉันรู้สึกว่าระดับทั้งทีมเนี่ยตกลง ก็มีคนมาตอบใต้คอมเมนต์กันนะครับผม ฉันว่าผู้เล่นคนสำคัญหลายคน ออกจากคาวาซากิ และชนาธิปเนี่ยมาคนเดียวแน่นอนว่าพลังของคาวาซากิเนี่ยอ่อนแอลงในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ผมว่าชนาธิปเนี่ยเล่นดีมาก การมีพรสวรรค์เช่นนี้เนี่ยถือเป็นสมบัติสำคัญสำหรับประเทศของคุณ เลิกล้อเลียนกันแล้วมาสนุกกับฟุตบอลกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ผู้เล่นที่ดีที่สุดของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปไปลองฟังกันดูเลย ฝีเท้าดีมาก แต่น่าเสียดายกองหน้าไม่สามารถทำประตูได้ คาวาซากิต้องการกองหน้าที่มีคุณภาพมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ ไปลองฟังกันดูเลยนะครับ ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชีย เวียดนามรักผู้เล่นคนนี้ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นคอมเมนต์ประชดประชันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขอบคิดเห็นต่อมานะครับผม เขาเล่นได้ดีมากเหมือนควงไฮ แล้วก็มีคนไทยมาตอบใต้คอมเมนต์นะครับ กวงไฮ ตอนนี้เป็นระดับกาแล็กซี่ มันยากเกินไปที่จะเปรียบเทียบกับเขา คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูชนาธิปเล่น น่าทึ่งเสมอ แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับ ไปลองฟังกันเลย ไม่อยากยอมรับเลย แต่มันเป็นเรื่องจริง ผู้เล่นคนนี้เนี่ยดีที่สุดของอาเซียนอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกัน ผู้เล่นเวียดนามคนโปรดของฉันอย่างคองเฟืองเนี่ย ตอนนี้เงียบเป็นอย่างมาก ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับ ก็ไม่ได้มากได้มายเนาะก็พยายามหาแล้วนะครับ ก็พอให้มาได้อุ่นใจให้มีความสุขกันบ้างสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ราคาน้ำมันขึ้น <laughs> เราก็รู้สึกเศร้ากันเหลือเกิน โอ้โห ใครเติมเต็มถังเนี่ยรู้สึกเป็นคนรวยไปเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โห สุดยอดนะฮะ ห้าสิบบาทต่อลิตรเนาะ สุดยอดนะฮะ เออ โอเคครับ ก็คิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ หรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม